เดี๋ยวทายคนเด้อบ่ให้ทายคนเด้อ
ขายคนพร้อม โอ้แต่ว่าหาซื้อยากเลย ของดีราคาถึงหาซื้อยาก อีหลีด้วย ได้ของดีราคาถึงด้วยพ่อ
โฉนดที่15ให้พอดีเอา
กูน่ะ ปลาแตงแพงต่างหาก
ชุดนี้นะครับแม่ท้องนะครับแม่ท้องทั้งหมด6ตัว
ขอหน่อย6ตัวไหนเนี่ยตัวนั้นมันมาร่วมด้วยเลย เอ้าอันนี้ลูกตัวใดเนี่ยจ๊ะ
ไอตัวลูกไม่ใช่
จ้ะจะจับคือไปคือตัวบอก
เอาลงตำบ่ เอาเพียงมาปูนั่นนะมันคัน
เป็นท้องสาวนะครับท้องสาวตัวเลย
ตัวนี้แหละ
ท้องสาว
ตัวเล็กที่คนนะ
อะไรลูก เอายายจะเอาไปป้อนนู้น ไม่มีอะไรแล้วลูก แม่เธออยู่ไหนคุณ
นะครับลองดูนะครับ
เอ้ย หาแม่ไป
เป็นแม่หมดเลยนะครับตัวลูกไม่เกี่ยวนะครับตัวลูกไม่เกี่ยว มัน คนละคอก นี่ครับ1ตัวนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับ6ตัว ตัวนี้นะครับตัวแดงไม่เกี่ยวนะครับมันข้ามมา
รีบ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 
โอเคครับ